ไม่ถ่ายแล้ว
โอ้ยิ้มไปแล้ว อ่าแซงแล้วตอนนี้แซงแล้ว อะไรน่าเจ๋งเลย ระวังมองทางมองทาง ตามไปเรื่อย ไม่ได้เปิดแล้วนะ
ไปกิดนี่เราจะไปไหนกัน
ก็อย่างสุดทางเนี่ย สุดหาดชะอำเนี่ย
นี่
อ่ะพูดไปด้วยบรรยายโอ้โหตากล้องเรา
ขี้เกียจพูด
อ่า
นอนยิ้มหน่อย เมื่อยไหม ดีมากเลยในกิจเหมือนรายการนี้เลย
นะ
เหมือนพวกรายการแบบ
อ่า
ท่องเที่ยว
แล้วพูดเลยโอ้โหไม่มี
อันนี้นะคะเราจะไป สุดหาดชะอำแบบว่าบรรยากาศดีเวอร์
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ปั่นจักรยานไปสองคันก็อันนี้ก็นายกิจขับอยู่นะ และอันนี้ก็น้องนนท์โอมชมพูนั่งกัน
แล้ว
นี่นะคะบรรยากาศรอบๆตรงนี้เป็นตึกตึกตึก ส่วนทางนี้เป็นทะเล น้องนนท์แซงไปแล้ว
ดูเด็กเด็กเออเด็กชมพู ใจกระปั่นใจจะขาดตัวถ้ากุ้งแห้งกันเทียบไก่โอมนะด้วย คุณเทียบไก่โอมชมพูเป็นพยาธิชายตูดไหม ตัวผอมก็ลอง นะครับดู
หันหน้ามาหน่อยดิ
นะครับดูบรรยากาศนะครับจะต่างกับตรงที่ตรงที่เราพักอนันตชัยนะครับเพราะว่าตรงนี้ จะไม่ค่อยมีโรงแรมมีที่พักนะครับ จะมีหาดทรายสวยงามเหมือนเกาะพีพีครับที่เคยไปมา
เวอร์
หรืออ่าวมาหยานะครับดูได้ครับดูครับดูหาดทรายเป็นเม็ดนะครับจะมีเม็ดสนนะครับเนี่ยเม็ดสนเรียงรายเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดทุเรียนนะครับ สวยงามมาก มากี่ครั้งก็ติดใจครับอยากจะมาอีกดูครับดูพระอาทิตย์ครับที่กระทบกับแสงทะเลน้ำสีครามสวยงามฮะเห็นน้ำสีครามไหมครับ เห็นไหมครับวาครับเห็นไหม
เห็น เห็นแต่มันไม่ใช่สีครามเลย
อย่าครับมองเป็นสีขาว
มันเป็นสีเทา
โอ้โหสวยงามจริงๆครับเนี่ยดูว่าทิวสนนะครับยาวเหยียดไป ทำให้ผมนึกถึงภูเก็ตที่ผมเคยไปมาครับสวยงามมาก นี่คือการโกหกอย่างแรง ไปต่อ นี่ครับถังขยะถังขยะ เราช่วยกันรักษาความสะอาดเมืองชะอำครับ เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ก็จะไม่มีเตียงแล้วจะเริ่มโล่งๆแล้ว แต่ผมกะว่าผมจะแวะไปซื้อไอ้พวกนี้มันทอด ทอดมันก่อน ใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ยที่ร้านเลยมา
ที่ไหน
เอาป่ะ
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยเด็ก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 ชะลอก่อน ป่าที่มันสี่อันร้อยอ่ะ
ปิดแล้วนะกิด
ฮะ
ปิดแล้วนะ
เฮ้ยไปยาวๆเดี๋ยวยาวเดี๋ยว
ยาวๆเลยเหรอ
อ่า นี่ดูเรือดูเรือประมงครับลงทางซ้ายมือเรือประมงเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศนี่ไม่อยากพูดเลยครับ
นี่ค่ะเรือประมง
นี่ครับ คนอื่นก็ต้องเสียสี่ห้าหมื่นครับเพื่อไปต่างประเทศไปเกาะฮาวายอะไรอย่างนี้แต่ที่นี่ไม่ต้องครับนี่
นี่เรากำลังจะ อ้าวกิด
มันไม่จอดนี้จอดนี้กัน
ไหนบอกให้หยุดไง
บรรยากาศสวยงามจริงๆนี่ครับ เราจะจอดตรงนี้ก่อนแล้วจอดนี้มันจะมีโต๊ะให้นั่งชมวิวครับเป็นโต๊ะที่สวยงามมากเห็นไหมครับโต๊ะ นี่ครับเห็นโต๊ะไหมครับ เราจะลงกันก่อนนะครับ <coughs> ไป ไปบรรยายต่อเลยตรงโต๊ะนั่นแหละ จะมีขวดน้ำหาเรา
อันนี้เป็นโต๊ะที่เราจะนั่งกันแดดแบบแผดเผามาก
นี่ครับเดี๋ยวผมเอาเต็มตัวนะ จบ action เนี่ยจบกันหนึ่งแล้ว